สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาทำขนมนูกัต หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตังเมไต้หวันกันค่ะ ส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ก็จะมีมาร์ชเมลโล่ เนยเค็ม นมผง แครกเกอร์ ธัญพืชและผลไม้อบแห้ง วันนี้จะใช้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ แคนเบอรี่ และกีวีอบแห้งค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้นำแครกเกอร์มาหักเตรียมไว้ก่อนค่ะ จากนั้นก็ตั้งกระทะด้วยไฟอ่อน แนะนำให้ใช้เป็นกระทะเทฟลอนกับพายางนะคะ ตัวขนมเขาจะได้ไม่ติดกระทะ พอกระทะเริ่มร้อนให้ใส่เนยลงไป คนๆพอให้เนยละลาย แล้วใส่มาร์ชเมลโล่ลงไปค่ะ วิธีเลือกมาร์ชเมลโล่แนะนำให้เลือกแบบเม็ดใหญ่ เขาจะละลายได้ดีกว่าเม็ดเล็ก แล้วให้เลือกมาร์ชเมลโล่ที่มีผิวเรียบ ไม่เหี่ยวย่น หรือสังเกตที่วันหมดอายุก็ได้ค่ะ เพราะถ้าใช้มาร์ชเมลโล่ที่เก่า ใกล้หมดอายุ เขาจะไม่ละลายและทำให้ไหม้ได้นะคะ คนๆพอให้มาร์ชเมลโล่ละลาย แล้วใส่นมผงลงไปค่ะ พอนมผงกับมาร์ชเมลโล่ละลายเข้ากันดีแล้ว ให้ใส่แครกเกอร์กับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไป คนๆเขานิดนึง แล้วใส่กีวีกับแคนเบอรี่ลงไปค่ะ หรือจะใช้เป็นผลไม้อบแห้งอย่างอื่นก็ได้นะ คนให้พอเข้ากันนะคะ อย่าคนนาน เดี๋ยวขนมเขาจะเหนียวและแข็งได้ค่ะ เทใส่พิมพ์ ใช้พายางเกลี่ยให้ทั่วพิมพ์ พิมพ์นูกัตแบบนี้สามารถหาซื้อได้ใน Shopee หรือ Lazada ได้เลยนะคะ พยายามเกลี่ยให้เขาเข้ามุมทุกมุม แล้วนำแผ่นซิลิโคนมาปิด และอัดให้แน่นพิมพ์เลยค่ะ นำไปแช่ตู้เย็นประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนนำมาตัดนะคะ แกะออกจากพิมพ์ ขั้นตอนนี้ต้องใช้แรงนิดนึงนะ ใครมีเวลาแนะนำให้แช่ตู้เย็นไว้ข้ามคืนเลยค่ะ จะทำให้ขนมเขาเซ็ตตัว และถอดออกจากพิมพ์ได้ง่ายขึ้น ใช้มีดคมๆในการตัดนะคะ แล้วก็ตัดตามรอยเขาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมนูกัตของเรา เนื้อหนึบๆแต่ไม่เหนียว หอมนม หวานมันตัดกับรสเปรี้ยวของกีวีและแคนเบอรี่ เป็นขนมที่อร่อยเคี้ยวเพลินและทำง่ายมากๆเลยค่ะ นำไปใส่ซองและซีลเก็บไว้ได้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะ